หลบครับ ได้ไหม ได้ครับ ได้ยินไหม โอเคได้ครับ ได้ก๊อตด้วยครับ triple kill นะครับ มีดีแอคครับ ได้คะแนนไป 14.3 นะครับ ฆ่าไป 21 นะครับ แล้วก็ตาย0 assist 2นะครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุด 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางชำระใหม่อย่าง S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ นะครับในแมตช์นี้ก็จะมาเล่น Ixia นะครับ ซึ่งที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นฮานาบินะครับ หยิน กรอส โนแลน แล้วก็เมโนทอร์นะครับฝั่งเรามีชูเป็น roam นะครับ จูชินกลาง แล้วก็ชูโยป่าอลิส offlane นะครับ แล้วก็เอเซีย gold lane นะครับ ก็คือผมเอง ที่แรกที่เราจะออกเนี่ยก็จะออกเป็นตัดเลือดเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นรองเท้านะ ของผมอัพ skill 1ก่อนนะครับ ชูมา gank ตั้งแต่แรกเลยนะครับ เราต้องอย่าเพิ่งตี creep นะครับ ให้เขาดันมาโอเค ชูเปิดแล้วนะครับ มีโล่ครับ เสียโล่ไป ก็น่าจะทำให้เราได้เปรียบตอน fight ครั้งต่อไปนะครับเขาไม่มีโล่ เอาปูครับ creep มาแล้วเดี๋ยวครั้งนี้ผมกักเลน โอเค ชูยังอยู่นะครับ ชูโย อยากให้ชูไปช่วยนะครับ ไปได้เลยนะ ตอนนี้เพราะว่าเมโนทอร์ เหมือนจะเล่นกับกลางนะครับ แล้วก็น่าจะเดินช่วยป่า โอเค ป่าอยู่นี่นะครับ เวลจะ4แล้วนะ โนแลนนะครับ กด ulti ครับ combo เรายังไม่ตายนะ เฮ้ย ผมไม่น่ารีบกดฮิวเลือดเลยนะครับ ยังติด damage เผาไหม้อยู่นะครับ จาก หลบครับ ได้ไหม ได้ครับ เมื่อกี้ติดโหมรมฤตยูนะครับ มันก็เลยฮิวเลือดไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ได้ first blood มาครับ คุ้มอยู่ ฮาบิจะเวล4เรายังยิงแล้วก็ได้เลือดอยู่นะครับ เพราะว่าเรา มี passive นะครับ โอเคฮานาบิเสีย spell ไปนะครับ แต่ถ้าเขามี ulti ปาโดนผมเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนะ อันนี้เราก็ safe safe เอาเลือดไปก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้ถือว่าเปิดโนแลนได้ดีนะ ได้ first blood มานะครับ ชูมาครับ ขอบคุณมากครับ ผมต้องเก็บท่าหนึ่งไวรัสนะ ไมโนทอร์นะครับยังเวล3อยู่
Sand can become a sandstorm.
ทูโยก็อต วายรัดไม่ได้นะครับ อาจจะดูนิสัยแย่นิดนึงนะแต่ มันต้องรัดจริงๆนะฮะแครี่มันต้องฉีกนะครับเงินมันต้องฉีกป่ากับแครี่เนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับ กินล็อกใครไปล่ะ อาจจะล็อก จูชินโอเคจูชินไม่ตายนะครับตายเอง โนแลนเข้า ยังไม่อยากบวกสุดมากนะครับตอนนี้ ยังอยากแบบอยู่ในเลนเก็บเงินต่อนะครับเพราะว่าในช่วง 5 นาทีแรกเนี่ยอยากจะ save ให้มากที่สุดนะครับ เข้าป้อมได้หรือเปล่า ครับ ฝั่งเขาอยู่กลางฮานาบิไม่รู้อยู่ไหนมาแล้วครับมาพร้อมกับเมโนทอร์ ฟิกได้ฟิกนะครับหนีไปก่อน ตีป้อมได้ครึ่งหลอดแล้ว ปล่อยครึ่งหนึ่งนะครับ ฮาราบิลงล่างแบบนี้ต้องรีบเคลียร์ creep นะครับ แบบนี้ฮาราบิจะยิ่งจนนะครับถ้าไปแล้วไม่ได้ kill ฮาราบิเงิน 2,000 นะครับผม 3,000 แล้ว
Down on me.
ถือว่าฉีกมานะ ต่อไปออกดาบฉาดนะครับ ซึ่งดาบฉาดเนี่ยก็จะเหมาะกับ Ixia มากๆป้อมดอกสุดท้ายสวย เมื่อกี้ผมล็อกท่า2ไม่โดนหรอเหมือนจะโดนเลยนะ
Ult is not ready.
หรือผมเพิ่งตื่น ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเมื่อกี้ พลาดไปโนแลนหาย มาแล้วครับ ขึ้นมาจากล่าง เราไม่ต้องตีป้อมก็ได้นะครับตอนนี้ก็โดนจูชินครับ กับจู เราเอาต่อได้นะ มาแล้วครับเอาเพื่อนผม ตาย ฮาราบิอยู่ป่าบนนะครับ อยากได้คิวจริงๆเลย หยินมานะครับ หยินจะเอาใครไม่รู้นะครับจังหวะนี้ กดใส่ชูไปครับไม่รู้จะกดใส่ใคร โนทอรอเติมให้นะครับ ตายครับ ตีเต่าต่อ ก๊อตมา ไม่ครับก๊อตโดนเตะมา <laughs> ฮาบีโดนอลิสเปิด เข้าป้อมเลยแบบนี้เข้าไปตีได้นะ โนทอ ได้คิวมาครับ กลับเข้าเลนต่อครับปูเกิด เต่าได้แล้ว ตอนนี้เงินไป 4,500 แล้วนะครับผม อาราบิยังอยู่ที่ประมาณ 3,000 อยู่นะ ก็นำไป 1,500 นะครับโดยเฉลี่ย ต้องเอาป้อมให้นะครับเพราะว่าเวลาเล่นเลนบนนะเราจะได้เดิน ง่ายขึ้นหน่อยนะครับเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวาได้ เรียบร้อยแต่ครับฮานาบิมาเลนบนนะครับเลเวล7เกียร์คลิปเร็วมาก เป็นตัวที่ ตีชิ่งไปชิ่งมานะครับ
The more they look down on me, the more motivated I get.
ตรงกลางบวกกันนัวเลย และชูโดนไล่นะครับจูชินโดนหยินแต่ก็เอาไม่ลงนะครับ ไว้แบบนี้เรียบร้อยครับได้หมดครับเงิน 6,000 นะครับฮานาบิ 3,000 ห่างไปไกลแล้วนะครับ ยังไม่ถึง 6 นะแต่เกือบๆนะครับ โนแลนอยู่ในป่าชูเห็นแล้ว
Remember.
แล้วแตก 60 แล้วนะครับ เราต้องยิ่ง safe นะครับมีคนเรียก 4EM ว่าครับ
Even the brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
โอเค 9 คิว
And stay down.
ฮานาบิตายอีกแล้วนะไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับ
Turtle Slayer!
จริงๆฮานาบิมันเก่งนะแต่ว่าถ้าฮานาบิมันมีคนเลี้ยงอ่ะมันจะเก่งมากแต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับ คือเขาก็จะยืนไม่ได้นะครับแพ้เลนหลายตัวละครมากๆ
Nothing like a good fight.
ตันนะครับแต่ได้คิวอยู่ ส่วนมากถ้า Ixia เกิดเราวาง ulti เนี่ยนะครับ
Stand back
เขาก็จะวิ่งหนีออกกันนะ
and watch me work.
น้อยมากนะครับที่จะมีคนสู้ต่อ ถ้าแตก80ครับ ชัวร์มาครับ ตายครับ12 คิวครับ เขาเรียก 4EM ทำไมลิรู้จักผมหรือ เกือบตายนะครับเจ้าก๊อต หินมาเข้าหลังครับ เวล9 skin ก๊อตสวยมาก
It feels good to be bad.
ulti 12 วิ อยากได้ buff blue นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะมากเลย ขอนะ โอเคครับ สวย สวย triple kill ปะอ๋อ double kill นะครับ จบได้เลยนะครับ จริงๆแล้ว <laughs> นิดเดียวนะครับ นิดเดียวก็ passive ทำงานนะ passive จากดาบฉาดนี่ครับ เสียดายจัง อู้เกือบตายนะครับ ดีนะตัวเรามันมียิงแล้วก็ได้เลือดนะครับ ยิงฮิวนั่นเอง โอเคครับ
A new gadget to tinker with.
ได้เลือดมา เอาหลอดใช่ไหม จะได้ขึ้นบ้านให้มันจบๆสักทีนะครับปะ เราต้อง save นะครับ อย่าไปแช่หน้าบ้านบ่อยๆ แช่หน้าบ้านบ่อยๆ นี่คือแพ้มาแล้วนะครับ เยอะแยะมากมาย หลากหลายคน เลือดเต็มแล้วครับ ยังไม่ต้องกลับบ้านเลย มี buff blue แบบนี้ก็ยิง skill รัวๆนะครับเอา buff หมดพอดีครับ โนแลนมาครับ โนแลนได้นะไงฮะ ว่าแล้ว แล้วผม stun ไม่โดนด้วยนะครับประเด็น
Be yourself and blaze your own trail.
เกมจะพลิกหรือเปล่า ขอปั๊บนะ ขอบคุณครับชู
Show 'em we mean business. ごめんなさい。
อันติ3 วินะครับ
It feels good to be bad.
โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมมีฟิกนะ อาจจะได้ triple kill เลยนะครับ ถือว่าเคลียร์ creep ไปครับ หลอดตายครับ ตีป้อมครับ ข้างบนบวกกันนัวเลยครับ เรียบร้อย <laughs> ชูค่าหยินนะครับ ใน ulti ของหยินเองฮะ ขอดูเลือดก่อน ulti 3 วิ ได้ไหมก๊อต ได้นะครับ อยากได้หลอดอีกชุดหนึ่งเลยนะครับ หลอดอีกชุดหนึ่งผมว่าน่าจะจบบ้านแล้ว อยากได้ blue buff นะ ขอ blue buff นะ
I'm taking the buff.
The name's Ixia. Remember it. Does this come with instructions?
ซื้อขวดแดงมาแล้วนะครับ โอเค
Here comes the fire.
ได้ยินไหม
Monster kill!
โอเคได้ครับ
Kill!
ได้ก๊อตด้วยครับ triple kill นะครับ มีดีแอคครับโอ้ยขาดฮาราบินะไม่งั้นซาเวทแล้วนะครับ21 kill สำหรับ Ixia นะฮะ ก็เป็นตัว carry ตัวหนึ่งที่ผมชอบแบนนะ เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นมัน แต่มันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ ใครที่คิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนดัน rank Ixia เป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆนะครับ ยิง 3 ครั้ง heal ยิง 3 ครั้ง heal นะครับ ได้คะแนนไป 14.3 นะครับ ฆ่าไป 21 นะครับ แล้วก็ตาย0 assist 2นะครับทำ damage ไป 77,000นะครับ รับ damage 38,000 เข้าร่วม fight 66%นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Ixia นะครับ กดฮาราบิไปหนักมากนะครับทำให้ฮาราบิไม่ได้ kill เลยนะครับ 07 นะครับทำ damage 19,000สำหรับฮาราบิ ก็ประมาณนี้สำหรับ Ixia นะครับ อยากให้ผมทำตัวละครไหนอีกเนี่ย คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ